สติกเกอร์ไลน์ Boardgame Wanderer มีจำหน่ายแล้ว อย่าลืมไปค้นหาคำว่า Boardgame Wanderer ใน LINE Shop นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Top 10 by Board Game Wanderer วันนี้อยู่กับปุยจาก Board Game Wanderer นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงใน EP นี้ก็คือ 10 บอร์ดเกมขายดีจาก Meanbook วงเล็บนับจากยอดขายใน Shopee นะคะ มากันที่อันดับนะคะ โดยอันดับ 10 มี 2 เกม เพราะยอดขายเท่ากันพอดี อันดับ 10 Quest Master พูดถึง Quest Master คนวัย 30 บวกนิด ๆ น่าจะมีความหลังกับเกมนี้เป็นพิเศษ เกมนี้คือบอร์ดเกมไทยเกมแรก ๆ ที่มีการผลิตมาจำหน่าย เวอร์ชันแรกที่วางขายก็เมื่อปี 2002 เกมนี้มีอายุ 16 ปีแล้วนะคะ ส่วนใครที่ไม่รู้จักเกมนี้ในตำนาน เกมนี้ Quest Master เป็นเกมแนวผจญภัย ที่ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นตัวละครแนวแฟนตาซี อารมณ์ประมาณ Final Fantasy Dragon Quest ภาคแรก ๆ เป้าหมายของทุกคนคือต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ในแผนที่ให้ครบก่อนคนอื่น แน่นอนว่าหนทางไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ เกมนี้เล่นได้ 2-5 คน ใช้เวลาประมาณ 60 นาทีจ้า อันดับต่อไป Camel Up เกมแข่งอูฐเวอร์ชัน Camel Up Second Edition Board Game เกมวิ่งแข่งอูฐสุดป่วน รุ่นใหม่ Camel Up คือสุดยอดบอร์ดเกมประจำปี 2014 เจ้าของรางวัล Spiel des Jahres 2014 ล่าสุดได้ปรับปรุงหน้าตาและยกเครื่องออกมาเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดูดีกว่าเดิมมาก ทำความรู้จักกับเกม Camel Up กันหน่อยนะคะ เกมนี้เป็นเกมแข่งวิ่งอูฐ แต่ผู้เล่นไม่ได้เล่นเป็นอูฐนะ ผู้เล่นจะเล่นเป็นกองเชียร์ที่ต้องทายว่าอูฐตัวไหนจะวิ่งเข้าเส้นชัย ใครทายถูกก็จะได้เงินจากการทาย ใครเงินเยอะสุดก็จะเป็นผู้ชนะ เป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็ฮามากๆ ตัวเกมเล่นได้ถึง 8 คน เกมในเวอร์ชันนี้ทำจากพลาสติก กระดานแบบใหม่พร้อมกับฉากแบบ 3D เปลี่ยน art ใหม่ทั้งหมด และในกล่องจะมีส่วนเสริมที่เพิ่มความสนุกในเกมยิ่งกว่าเก่า มาที่อันดับที่ 9 เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า Ultimate Werewolf Deluxe Edition Board Game เมื่อหมู่บ้านเล็กๆ อันแสนสุขของคุณได้มีเหล่ามนุษย์หมาป่าใจอำมหิตแฝงกายเข้ามา คุณและบรรดาชาวบ้านจะสามารถกำจัดพวกมันได้ทันก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของพวกมันจนหมดได้หรือไม่ เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า เป็นเกมปาร์ตี้ที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่สำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยจำนวนตั้งแต่ 5-75 คน ผู้เล่นทุกคนล้วนมีเป้าหมายของตน หากคุณเป็นชาวบ้าน หน้าที่ของคุณคือการล่าตัวมนุษย์หมาป่า หากคุณเป็นมนุษย์หมาป่า คุณต้องหลอกให้ชาวบ้านเชื่อว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ให้ได้ พร้อมกับกำจัดชาวบ้านทิ้งไปในทุกๆคืน นอกจากนี้ยังมีบทบาทพิเศษอีกมากมาย ที่จะช่วยให้ทั้งฝ่ายชาวบ้านและฝ่ายมนุษย์หมาป่า มีกลยุทธ์ในการเอาชนะพลิกแพลงได้มากขึ้น อันดับที่ 8 Halloween Board Game Halloween Board Game เป็นเกมจากนักออกแบบชาวไต้หวัน เป็นเกมสำหรับ 2 คนค่ะ ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องวางหมากบนกระดาน และเรียงหมากให้เป็นสีเดียวกันให้ได้ทั้งแถว ทำได้ก็จะได้ 1 คะแนน แต่การวางหมากให้เป็นสีเดียวกันนั้นก็จะไม่ง่าย เพราะว่าเมื่อมีการวางหมากลงไป หมากตัวอื่นรอบข้างก็จะพลิกหน้า เป็นเกมเล่น 2 คนที่สนุกและตัดกันสุดๆค่ะ นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบการ์ดตัวละคร ที่จะให้ความสามารถพิเศษกับผู้เล่น ทำให้รูปแบบของเกมมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วย เล่นได้ 2 คนใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที มาต่อกันที่อันดับ 7 คฤหาสน์วิปลาส Mansion of Madness Board Game คฤหาสน์วิปลาสฉบับภาษาไทย บอร์ดเกมแปลไทยแนว Horror ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โปรเจกต์การร่วมมือกันของ Meanbook และสยามบอร์ดเกม ในเกมคฤหาสน์วิปลาสผู้เล่นทุกคนคือคนแปลกหน้าที่เข้ามายังคฤหาสน์ที่แห่งนี้มีเรื่องราวลึกลับและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่จะทำให้พวกคุณขนหัวลุก เป็นบอร์ดเกมแนวเนื้อเรื่องที่ดำเนินเรื่องราวผ่านแอปบนมือถือ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้แปลเป็นภาษาไทย 100% ให้ทุกคนได้เข้าใจและจมดิ่งในเนื้อเรื่องของเกมได้อย่างเต็มอรรถรส อันดับ 6 Insider ชื่อภาษาไทยจอมบงการ Insider เป็นเกมจากค่ายเกมญี่ปุ่นค่าย Oink Games และเกมนี้เป็นเกมเรือธงของค่ายที่สร้างชื่อและยอดขายให้ Oink Game อย่างมหาศาล เกมนี้มีชื่อไทยว่าเกมจอมบงการ เป็นเกมปาร์ตี้บลัฟและใบ้คำสไตล์เกม 20 คำถาม ที่ผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกันหาคำที่เป็นรหัสลับ ความสนุกของเกมอยู่ที่แต่ละคนจะมีบทบาทซ่อนอยู่ด้วย โดยจะมีหนึ่งคนที่เป็นจอมบงการ จะต้องทำให้ทุกคนในวงตอบถูกให้ได้ แต่ต้องไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นคนชี้นำ เกมจะจบลงเมื่อมีคนตอบถูก แล้วเราก็จะมาหากันว่า ใครในกลุ่มกันนะ ที่มันเนียนเป็นจอมบงการ อันดับที่ 5 คาริบ้าเป็นเกมของค่าย Helvetiq Game ถ้าทางฝั่งญี่ปุ่นก็จะมี Oink Game มีเอกลักษณ์คือการออกเกมกล่องเล็กๆ ของฝั่งสวิตก็จะมี Helvetiq Game ที่มีเอกลักษณ์เหมือนกัน แทบจะเป็นฝาแฝดกันเลย และเกมนี้ได้รับการแปลไทยโดยสยามบอร์ดเกม เกมนี้เป็นเกมของนักออกแบบชื่อดังชื่อไรเนอร์คานิเซียค่ะ ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับคนทำเกม Modern Art น่าจะร้องอ๋อกันนะ ในเกมคาริบ้าสัตว์ทั้งหลายจะมากินน้ำที่บ่อน้ำ เริ่มต้นมาผู้เล่นจะได้รับแจกการ์ดคนละ 5 ใบ พอเข้าตามาก็จะต้องลงการ์ดสัตว์วางลงไปในรอบบ่อน้ำ จะลง 1 ตัวก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้าลงมากกว่าจะต้องเป็นสัตว์ที่เหมือนกันนะคะ เมื่อสัตว์ตัวไหนถูกวางลงมากกว่า 3 ใบ มันจะไล่สัตว์ที่อ่อนแอกว่า สัตว์ที่อ่อนแอกว่า คือสัตว์ที่มีเลขน้อยกว่า เช่น นกกระจอกเทศเลข 5 ไล่ม้าลายเลข 3 เมื่อไล่ก็จะให้ผู้เล่นเก็บการ์ดที่โดนไล่มาไว้กับตัวเอง สัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมก็คือช้างเลข 8 แต่ช้างกลัวหนูเลข 1 ถ้าวางหนูเกิน 3 ใบก็จะไล่ช้างได้ค่ะ จะจบลงเมื่อการ์ดหมดกอง ผู้เล่นที่เก็บการ์ดได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ อันดับ 4 ทาโก้แมว แพะ ชีส พิซซ่า ทาโก้แมว แพะ ชีส พิซซ่า แค่ชื่อเกมก็จะน่าพอบอกว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ และก็ใช่เลยค่ะ เกมนี้มันบ้าบอที่สุด เกมเล่นได้สูงสุดถึง 8 คน วิธีเล่นง่ายมาก เริ่มต้นแจกการ์ดคนละ1กองเท่าๆกัน จากนั้นตอนเล่นแค่ลงการ์ด1ใบแล้วพูดว่าทาโก้ คนต่อไปลงการ์ดพูดว่าแมว คนต่อไปลงการ์ดพูดว่าแพะ ต่อไปพูดชีสและพูดพิซซ่า วนต่อๆกันไป แต่เมื่อไหร่ที่ภาพบนการ์ดออกมาตรงกับคำพูด ให้ทุกคนแย่งกันตบการ์ด ใครตบช้าที่สุดจะต้องเก็บกองการ์ดทั้งหมดมา ใครการ์ดหมดกองก่อนคนนั้นชนะ รวมถึงใครพลาด ใครช้า ใครยึกยักก็จะต้องโดนเก็บการ์ดด้วยนะ ความบ้าของเกมก็คือมันดันมีการหลอก ความบ้าของเกมนี้คือมันดันมีการหลอกด้วยภาพเช่น ชีสที่มีสีเหมือนพิซซ่า แถมยังมีการ์ดพิเศษอีก 3 แบบคือกอริลลา กราวฮอก และนาวาล ที่พอออกมาผู้เล่นจะต้องทำท่าเฉพาะของการ์ดนั้นๆ ฮาในฮาบ้าที่สุด เกมนี้สนุกมากๆ อธิบายง่ายราคาถูกมาก แถมเล่นได้หลายคนด้วยค่ะ อันดับที่ 3 Calico Board Game มีใครเป็นทาสแมวกันบ้างคะ ต้องโดนแล้วล่ะค่ะกับเกมนี้ Calico เป็นเกมแปลไทยเกมใหม่จาก Dice Cup เกมนี้เป็นเกมแนว puzzle น่ารักน่ารักเล่นได้ 1-4 คน ใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30-45 นาทีค่ะ เกมนี้มีธีมเป็นแมวนะคะ ผู้เล่นจะรับบทเป็นทาสแมวที่แข่งกันทำเบาะรองนอนให้กับน้องแมว ด้วยการหยิบชิ้นผ้ามาต่อตาม pattern ไม่ว่าจะเป็นสีผ้าหรือลายผ้า หากต่อทายผ้าได้ตามเงื่อนไขก็จะดึงดูดน้องแมวมานอนในเบาะได้ และได้แต้มเยอะกว่าการต่อปกติ ผู้เล่นที่ทำแต้มได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะเกม และเอาตำแหน่งสุดยอดทาสแมวไปครองเลย Skull Board Game Skull เป็นอีกหนึ่งบอร์ดเกมแนวปาร์ตี้สายวัดใจที่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ Skull ฉบับภาษาไทยกำลังจะวางขายแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้จักเกมนี้ ขอแนะนำนะคะ เกมนี้ Skull เล่นได้ 3-6 คน ใช้เวลาประมาณ 15-45 นาที อย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมสายวัดใจ เพราะเกมนี้ผู้เล่นจะต้องลุ้นกับการเปิดแผ่นป้ายอารมณ์ เหมือนเปิดแผ่นป้ายเกมโชว์ ถ้าเปิดเจอภาพดอกไม้ก็สบาย แต่ถ้าเปิดเจอรูปกะโหลกก็ตายแหงแก่ ในที่สุดก็มาถึงอันดับที่ 1 Codex Naturalis Board Game Codex Naturalis เป็นเกมที่สวยมาก เกมนี้เป็นบอร์ดเกมแนว Abstract แต่ก็มีธีมประกอบเล่าถึง Codex Naturalis คือตำราที่บันทึกชีวิตของ 4 เผ่าพันธุ์ของธรรมชาติ อันได้แก่ สัตว์ป่า พืช เห็ด และแมลง และหน้าที่ของผู้เล่นก็คือ รวบรวมบันทึกลงใน Codex Naturalis ค่ะ ในเกมผู้เล่นจะแข่งกันต่อการ์ด วางการ์ดเชื่อมต่อกันโดยมีมุมการ์ดทับกันไว้ การ์ดที่ต่อจะมีสัญลักษณ์ 4 แบบ สัญลักษณ์นี้เอาไว้ทำคะแนน การ์ดสีทองจะเป็นการ์ดที่ให้คะแนน ถ้าจะลงการ์ดนี้เราต้องมีสัญลักษณ์ตามที่ต้องการก่อน ต่อแล้วทำคะแนนไปเรื่อยๆ หากถึง 20 แต้ม เกมจะจบ ก็จะมานับคะแนนโบนัสท้ายเกม ใครได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ เกมนี้ออกแบบได้ดีมากค่ะ เป็นเกม Gateway Style Splendor ที่สวยงามตระการตากว่ามาก เหมาะกับให้ผู้เล่นใหม่เล่น ในทางกลับกันมันก็สามารถเล่นหนักๆ คิดเยอะๆ วางแผนเพื่อทำแต้มได้ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Top 10 ใน EP นี้นะคะ ใครมีเกมแนะนำหรือคำถาม สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เจอกันใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ